の肉のたゆみとか、本当に立ってかがんだ時の、さっきね、あのカメラで映ってなかったから、かが鏡モーションの時のここですよ、ここ。これがね、本
うん。こうなってたね。
สำหรับซีรีส์ Dead or Alive ก็เป็นซีรีส์เกมต่อสู้ สาม มิตินะครับที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ในซีรีส์หลักที่เป็นเกมต่อสู้เนี่ยก็ลากยาวถึงภาค หก นะฮะ แล้วก็จะมีภาคแยกย่อยนะครับที่เอาสาวๆในเกมเนี่ยไปแข่งบีชวอลเลย์บอลนะฮะอีก สาม ภาค ถ้าจำไม่ผิดก็คือภาค Extreme นะฮะก็ ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่โด่งดังหนึ่งซีรีส์นะครับแต่จุดเด่นของซีรีส์นี้จริงๆเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ gameplay ที่รวดเร็วการเคลื่อนไหวตัวละครที่ดู smooth อะไรทำนองนั้นนะหรือว่าระบบ gameplay ระบบต่อสู้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่จุดเด่นนะฮะจุดเด่นจริงคือ เขาขายความ Sexy ของสาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่หน้าตาน่ารักนะฮะแล้วก็มีการแต่งตัวที่ค่อนข้างวาบหวิวนะฮะ โชว์สัดส่วนส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวละครเนี่ยมีขนาดหน้าอกหน้าใจที่เรียกได้ว่าหืม หนุ่มๆเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหแม่เจ้านะฮะนอกจากนี้เนี่ย เขาก็ยังมีระบบฟิสิกส์อีกนะฮะที่สามารถทำให้ตรงส่วนนั้นของสาวๆเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงได้นะฮะก็ ถือได้ว่าเป็น signature ของเกมนี้เลยนะฮะ ที่เขาใช้เป็นจุดขายตลอดมาตั้งแต่ภาคแรกๆเลย จนกระทั่งมาถึงวันที่ทาง Tecmo Koei เนี่ยเขาอยากจะ ปรับเปลี่ยนนะฮะให้เกมนี้เข้าสู่วงการ e-sport fighting แบบเต็มตัวนะฮะ เรื่องมันก็เลยเริ่มจากจุดนี้ฮะเป็นจุดที่ทำให้ อืมเกิดดราม่าอื้อฉาวขึ้นมานะฮะในวงการเกมอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่โด่งดังเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าสำหรับซีรีส์ Dead or Alive เนี่ยทีมพัฒนาเนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้มันเป็นซีรีส์ที่เล่นได้แบบจริงจังมากขึ้นนะครับคือ ลดความ Sexy ลงแล้วก็มาเพิ่มความจริงจังเนี่ยเขาเริ่มจุดนี้มาตั้งแต่ตอนภาคห้าแล้วนะครับ ซึ่ง ภาคห้าเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะฮะในในฐานะของ การพยายามทำให้มันเป็นเกมต่อสู้ hardcore นะครับจากที่เมื่อก่อนเนี่ยภาคก่อนๆเนี่ยมันก็เป็นเกมต่อสู้ที่ดีนะฮะเพียงแต่ว่ามัน เน้น service มากเกินไปนะครับพอปรับมาเป็นภาคห้าเนี่ยก็ สามารถเอามามาแข่งได้เลยนะคือมีงานแข่งรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน EVO ถึงแม้ว่าจะเป็น side tournament เนี่ยก็ยังได้เข้า EVO นะครับซึ่ง EVO เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ทราบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานแข่งเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับการได้ไปอยู่ใน EVO เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เป็น main event หรือว่าเป็น side event เนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของเกม fighting นะฮะ แน่นอนว่านอกจากงาน EVO แล้วเนี่ย สำหรับซีรีส์ Dead or Alive ภาคห้าเนี่ยก็จะมีงานแข่งอื่นนะฮะรองรับอยู่นะฮะมีผู้คนก็ถึงแม้ว่าจะเป็นงานแบบเป็น side tournament เอาพูดตรงๆว่าคือ Dead or Alive เนี่ยเทียบกับซีรีส์อย่างพวก Street Fighter Tekken อะไรพวกเนี้ย มันยังโคละเกตอยู่นะฮะแต่ว่ามันสามารถสอดแทรกตัวเองเข้าไปในงานแข่งต่างๆได้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใน side tournament หรือว่าเป็นอีเวนต์รองเนี่ย ก็ถือว่ามันก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ คือณจุดๆเนี้ยทีมพัฒนาเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าเออเกมอ่ะมันมีศักยภาพนะที่จะสามารถผลักดันไปเป็น e-sport เต็มตัวได้แบบพวก Street Fighter Tekken King of Fighter อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคใหม่ของเขาเนี่ยภาคหกก็คือภาคหกใช่ไหมฮะเขาก็ต้องหมายมั่นปั้นมือนะฮะว่า เขาจะทำยังไงก็ได้นะฮะ ให้ตัวเกมเนี่ย ยกระดับไปสู่ความ e-sport นะครับแต่ว่ามันมีจุดที่ติดอยู่นะฮะก็คือว่าเกมเนี่ยภาพลักษณ์ของเกมของเขาเนี่ยมัน ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเน้นความ Sexy มากเกินไปครับ ซึ่งกลายเป็นว่าจุดขายของเกมเนี่ยก็กลับเป็นอุปสรรคสำหรับเกมนี้นะครับในการก้าวเข้าสู่เวที e-sport แล้วก็การขยายตลาดไปสู่ฝั่งตะวันตกนะเพราะว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดนะฮะเรื่องภาพล่อแหลมภาพวาบหวิวเนี่ยเขาเข้มงวดเป็นพิเศษนะฮะ เพราะฉะนั้นในภาคหกเนี่ยเขาก็ต้อง จงใจและเรียกว่าจงใจฮะลดความ Sexy ลงนะครับ แล้วก็มันก็มีเหตุเกิดขึ้นนะฮะทันทีที่เขาตัดสินใจเช่นนั้น ซึ่งหลังจากทางค่ายเกมนะฮะที่เขาได้ปล่อยทางด้านของ trailer เกมภาคหกออกมาเนี่ย แฟนๆเดนตายเนี่ยก็คือโวยวายกันใหญ่เลยครับเพราะว่าสิ่งที่เขาสังเกตก็คือว่า หน้าอกของตัวละครเนี่ยฮะโดน nerf นะฮะแถมแต่งตัวมิดชิดขึ้นด้วย แล้วก็ ใน gameplay ช่วงแรกนะฮะที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยคือหน้าอกไม่เด้งนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปวดจิตของแฟนเดนตายเกม Dead or Alive นะฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยทางบริษัทแม่เนี่ยคิดถูกเหรอที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า คุณเนี่ยไปเอาใจตลาดตะวันตกมากเกินไปนะฮะไปลดคุณค่าของตัวเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความ Sexy เรื่องขนาดหน้าอกหน้าใจเรื่องความเด้งดึงเด้งดึงนะฮะคุณอ่ะไปเอาใจตะวันตกไปเอาใจพวกอีสปอร์ตไปเอาใจตลาดที่ไม่มีอยู่จริงคือคุณไปเอาใจเขาเขาก็ไม่ซื้อหรอกอะไรประมาณนี้คือแฟนเดนตายเนี่ยบางส่วนนะต้องบอกว่าบางส่วนนะครับเขาก็รับไม่ได้นะกับการที่ทางด้านทีมพัฒนาเนี่ยไปจัดการ nerf ความ Sexy ของตัวละครนะฮะ ซึ่งเขาก็ประท้วงกันยกใหญ่เลยนะฮะแล้วถามว่ามันได้ผลไหมบอกเลยครับแม่งได้ผลฮะเพราะว่า trailer ตัวต่อมาเนี่ยนมมันกลับมาใหญ่แล้วก็เด้งเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งจาก trailer ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหน้าอกเนี่ยมันขยับได้นะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ขยับแบบโอ้โหแบบระบบฟิสิกส์ขึ้นลงขึ้นลงเด้งดึงเด้งดึงแบบสมัยก่อนนะแต่ว่ามันก็ยังขยับได้แม้จะเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งมันก็ตีความไปว่าทีมพัฒนาเนี่ยเขาก็รับฟังเสียงของแฟนรุ่นเก่านะฮะไม่ได้แบบทอดทิ้งว่าเอ้ย ฉันจะต้องไปเอาใจตะวันตกหรือว่าไปเวอีสปอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมพวกผมเนี่ยก็ยังแคร์พวกคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นแฟนเก่าๆเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ ยังยังนมยังไม่บูดนะฮะยังยังรับประทานได้อยู่นะเกมนี้อ่านี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาจะพยายามสื่อสารไปยังพวกกลุ่มแฟนเก่าๆที่ไม่พอใจกับการเปิดตัวในครั้งแรกนะครับ ซึ่งดราม่าเรื่องหน้าอกหน้าใจของเกม Dead or Alive หก เนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่าในงาน EVO Japan สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ทางด้านทีมพัฒนาเนี่ยตั้งใจจะไปเปิดตัวอีกหนึ่งงานนะก็คือจะไปโชว์ gameplay นั่นแหละว่าเถอะ ก็ได้มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นดราม่าที่น่าจะเป็นแผลใหญ่ที่สุดนะจนทำให้ Dead or Alive เนี่ย เรียกได้ว่าอยู่บนปากเหวเลยฮะคือ คือตกไปเหวตกเหวแล้วครับเอามือเนี่ยเกาะกิ่งไม้นะฮะแล้วกิ่งไม้มันก็กำลังจะหักครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันมีดราม่าอะไรครับ
そして生放送ご来場
ซึ่งภายในงาน showcase นะครับทางโคเอะเนี่ยก็ได้จ้างนะฮะ
ご覧くださっている皆様、こんにちは。もっちりヒップ
เอ็ม ซี สาวสองคนนะครับ ซึ่งก็เป็นดารากาเวียนะฮะ
よろしくお願いします。
มา
よろしくお願いします。
มาเรียกได้ว่ามาเป็นพิธีกรในงานนั่นแหละฮะ
もうね、ほん
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพวกเธอเนี่ยก็พยายามแสดง
いやでもすごかったですよね。
ความ Sexy ของพวกเธอนะฮะ ด้วยท่าทางด้วยอะไรต่างๆเนี่ยฮะโอ้มีการจิ้มนู่นจิ้มนี่มีตบก้นนะฮะโชว์
やられモーションの時のお尻の肉だよね。
แล้วก็ คนดูก็งงครับว่านี่นี่มันอะไรนะฮะ
太ももの肉のたゆみとか、
แล้วเดี๋ยวก็จะมีช็อตเด็ดอีกหลายช็อตนะฮะที่เป็นช็อตเจ้าปัญหาครับอ่าอย่างเช่นนะฮะช็อตเขย่าดึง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 นี่ฮะนอกจากนั้นก็ยังมีการ
これがリアルな揺れなんですけど、
พยายาม present ไปตรงนั้นนะฮะว่าโอ้อาจจะสื่อถึงว่าเกมนี้มันกลับมาเด้งแล้วนะ
でしたよね。あの
พวกคุณไม่ต้อง
ライトが
ไปกังวลนะฮะว่ามันจะไม่เด้งอีกต่อไปอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ย
違うよね。
ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเธอพูดอะไรนะฮะแต่สิ่งที่เธอสื่อออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะฮะในการออกอากาศนะครับทีนี้ก็ตัดมาที่ gameplay นะฮะ
もうこれもう
ก็จะมีฉากที่ไม่สมควรอยู่บางฉากนะฮะ
S 字ですよ。
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีฉากอะไรบ้าง
しかもこれ表の方にちょっとずつ
นี่ฮะตอนนี้พวกเธอก็กำลังบรรยายอย่างนี้ไม่มีอะไรฮะแต่ดูครับวิธีการใช้มุมกล้องการแพนมุมการแพนมุมกล้องฮะก็เนี้ยซูมไปซูมมาหมุนไปหมุนมานะฮะ
入り組みたいです。
ไม่ต้องการว่าจะสื่อถึงอะไรนะฮะไม่แน่ใจนะว่าแกจะสื่อถึงอะไรกันแล้วก็ดูจังหวะนี่ฮะ นี่แล้วก็มีการหยุดภาพ slow นะฮะหยุดภาพเอาไว้นะฮะแล้วก็มีการหมุนนะครับโชว์สัดส่วนของตัวละครแล้วก็สังเกตดีนะฮะ แล้วก็ตีความกันไปเองนะครับว่าเขาต้องการจะโชว์อะไรนะฮะ
仰向けになったほのかちゃんの
เนี่ยดูเขาหมุนฮะหมุนฮะ
確かに。
โอ้นี่
あ、谷間、谷間行きましょう。
อ่าแล้วก็มีการซูมนะฮะจูมซูมไปที่จุดต่างๆนะเป็นจุดที่แม่อ่อนไหวจริงๆฮะ
ジャンプをしてる時なんで、おっぱいも飛び
ก็เดากันไม่ยากใช่ไหมครับว่ามันจะมีดราม่าเรื่องอะไรฮะ
のテクスチャ
ซึ่งบนเวทีนี้เขาก็กระดีกระดากันนะฮะ
仰向けの時は
ก็ทำเป็นแบบว่าสนุกสนานแล้วครับ
止まるのが
ก็จ้างมาเขาก็ทำงานเต็มที่นะอันนี้ไปว่า เอ็ม ซี สองคนก็ไม่ได้ครับจ้างมาให้เขาทำอะไรเขาก็ทำนะฮะ ก็ตามหน้าที่ของเขาครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อันเนี้ยที่มันจะเป็นปัญหาสุดเลยเนี่ยก็คืออันสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงนะฮะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโหหนักจัดนะหนักกว่าที่มันผ่านมาแล้วครับเนี่ยดูนะฮะ
頑張れ頑張れ。
อันนี้ยังฮะอันนี้ยังฮะ
逆に
อ่านี่ทิ้งดิ่งไปแล้วฮะแล้วดูนะครับนักพี่นักมวยปล้ำของเรานี่ครับใช้ท่าไม้ตายฮะจับแล้วก็บอมลงมาครับและตรงนี้ครับเขาก็เจตนาพอดภาพพอดเกมไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ ดูกันแล้วกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ ผมไม่ทราบว่าเขาพูดอะไรนะครับตอนบรรยายบนเวทีเนี่ยแต่ดูครับเขาก็แช่ภาพไว้นานมากเลยนะก็เอาตรงๆก็คือว่ามัน เหมือนลักษณะกิจกรรมเข้าจังหวะของชายหญิงนะฮะเนี่ยฮะแล้วก็มีการหยุดภาพนะฮะ หมุนมุมกล้องไปนะฮะ ก็โอ้โหอันนี้คือร้ายแรงมากนะฮะรับไม่ได้นะฮะคนบางคนอ่อนไหวรับไม่ได้นะโอ้โหนี่มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย ซึ่งตรงนี้แหละครับ มาคือการ showcase มาได้แค่นี้แล้วครับแล้วก็ภาพเนี่ยถูกตัดไปเลยฮะ คือ showcase เนี่ยแสดงไม่จบนะฮะ ถูกทาง ประธาน EVO เนี่ยสั่งตัดภาพไปเลยครับ ซึ่งในภายหลังเนี่ยมิสเตอร์วิทเนี่ยที่เป็น ซี อี โอ ของงาน EVO นะฮะแกก็ออกมาบอกว่าที่แกให้ตัดภาพเนี่ยเพราะว่าแกกลัวว่า ช่อง EVO ของแกเนี่ยจะถูกทาง Twitch แบนนะฮะ แล้วก็แกก็พูดว่าโฆษณาของ Dead or Alive ที่ออกอากาศใน stream ของของแกเนี่ยในช่องแกเนี่ยไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าหลักของ EVO หรือว่า Fighting Game Community นะครับเขาก็เลยได้หยุดทำการ stream ชั่วคราวนะฮะเพื่อปกป้อง อ่า แบรนด์ของเขานะฮะแล้วก็ขออภัยอย่างจริงใจต่อแฟนๆนะครับเขาก็พูดประมาณนี้ครับก็คือพูดว่าประมาณว่าไอเนี่ยไอที่อยู่บนเวทีเนี่ยแม่งไม่ใช่คุณค่าไม่ได้แสดงถึงคุณค่าของ community เราไม่ได้แสดงถึงคุณค่าของ อ่างานของเราเลยอะไรประมาณนี้นะครับแกก็บอกว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่ละมาแสดงอะไรกันอย่างนี้เนี่ย ก็หลังจากที่มิสเตอร์วิทประกาศออกไปแบบนั้นนะครับคำว่าคุณค่าหลักหรือว่า core value เนี่ย ก็เอาถูกล้อเลียนมากมายนะฮะ แล้วก็ยังเอาไปดราม่านะฮะคำว่า core value เนี่ยไปดราม่ากับเกมอย่าง Mortal Kombat นะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าทำไม Mortal Kombat เนี่ยเป็นเกมที่มีความรุนแรงเลือดสาดกระจายโหดเหี้ยมอำมหิตนะ ทำไมคุณถึงยอมรับได้ฮะว่าเป็นคุณค่าหลักของพวกคุณนะแต่กับเกมของผมเนี่ย มัน รับไม่ได้เลยฮะมันต่างกันตรงไหนฮะว่าทำไมฮะเรื่องของเรื่องทางเพศเนี่ยมันรุนแรงกว่าความโหดเลือดสาดหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะเขาก็ล้อเลียนกันไปมีดราม่ากันไปนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่ แม่สิ่งที่เป็นประเด็นนี่ไม่ใช่ว่าเรื่องเลือดสาดกับเรื่อง Sexy นะฮะ มันคือพฤติกรรมที่คุณแสดงบนเวทีมากกว่านะฮะว่าการแสดงของคุณเนี่ยมันไม่ ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเกมโดยตรงนะฮะมันเป็นการแสดงที่อ่า ส่อไปในเรื่องทางเพศซะมากกว่านะฮะ ซึ่งถ้าคนดูนี่ ไม่ได้อคติเกินไปนะคือเราดูแบบเป็นกลางเนี่ยมันก็แหมพูดยากนะฮะว่า มันมันไม่ปกติเอาเป็นว่าด้วยวิญญูชนเนี่ยคนที่ดูเนี่ยมันก็สัมผัสได้ว่าเนี่ยการแสดงบนเวทีเนี่ยมันไม่ปกตินะฮะมันไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นเกมต่อสู้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราปล่อยเขาแสดงไปเรื่อยเนี่ยเขาตอนหลังเขาอาจจะแสดงส่วนที่เป็นเกมต่อสู้ gameplay ให้เราดูก็ได้นะเพียงแต่ว่าเขา แม่ก็เอาส่วนที่มันไม่สมควรออกอากาศเนี่ยมาออกอากาศก่อนนะครับก็เลยโดนตัดจบไปแล้วก็ เป็นดราม่ากันมากมายแล้วก็เกิดวลีเด็ดในวงการเกมแล้วก็คือว่า Core Value เนี่ยโหตอนนั้นนี่คือล้อเลียนกันกระจายแล้วคือเอาไปพูดกันประมาณนี้ว่าเออเนี่ย Core Value ของคุณเนี่ยมันก็ เป็นอย่างพวก Mortal Kombat พวกเกมรุนแรงความป่าเถื่อนอะไรเนี่ยคุณรับกันได้ใช่ไหมแต่พอมาเรื่อง Sexy เนี่ยคุณรับไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็โอ้โหช่วงนั้นตีกันมันกระจายฮะสองฝั่งฮะแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่คนฮะคนจะคิดคนคนที่ก็ชอบแบบ Sexy เขาก็ว่าของเขาถูกต้องนะฮะ คนที่ไม่ได้ชอบเรื่องพวกนี้เขาก็มองว่าเออมันเกินไปนะฮะที่คุณมาแสดงอะไรในบนเวทีสาธารณะแบบนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดดราม่านี้ไปเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าเกม Dead or Alive หกเนี่ยหมดโอกาสเลยฮะที่จะขึ้นไปอยู่บนเวที Evolution นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อีเวนต์เล็ก อีเวนต์ใหญ่หรือ side tournament อะไรต่างๆนี่ก็เรียกได้ว่าโดนตัดจากสารระบบไปเลยฮะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเกม Dead or Alive หกเนี่ยก็ยังไม่ตายไปจากการแข่งขันนะครับเพราะว่าก็ยังมีบางบางทัวร์นาเมนต์บางรายการเนี่ยก็ยังจัดแข่งอยู่แต่ว่าก็จะเป็น side tournament นะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์รองอะไรพวกนี้ครับไม่ได้เป็นเป็นถ้วยหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายังไม่ตายนะครับในวงการเกมต่อสู้ แต่ ใน ทั่วๆไปเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็ ภาพลักษณ์ค่อนข้างแย่นะเพราะว่า อย่างในแฟนของฝั่ง community เกม fighting เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกแฟน Street แฟน Tekken เนี่ยคือเกมนี้ไม่สามารถดึงดูดพวกเขามาได้นะก็จะมีแต่แฟนเก่าที่เพราะว่าแฟนเกมอื่นเนี่ยเขาก็มองว่ามัน อ่า gameplay อะไรเขาก็ยังไม่เห็นมากนะเขาเห็นแต่เรื่องความ Sexy อะไรเนี่ยเขาก็มองว่าฉาบฉวย ส่วนแฟนเดนตายบางกลุ่มเนี่ยฮะเขาก็ ไม่ชอบฮะไม่ชอบตรงที่ว่า ไปเอาใจตะวันตกมากเกินไปนะช่วงแรกนะคือไปเอาใจตะวันตกมากเอาใจตะวันตกมากเกินไปอยากมีสปอร์ตมากเกินไปอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะแก้ไขให้ให้ตรงใจก็ตามแต่ว่าความรู้สึกมันเสียไปแล้วในช่วงแรกอะคือแบบโอ้โหคุณไปไปเติมหน้าอกทำให้มันไม่เด้งเงี้ยอ่ะความรู้สึกเขาก็อาจจะแบบว่า แหมอาจจะน้อยใจอะไรเงี้ยนะกับบางส่วนนะฮะบางส่วนส่วน เกมเมอร์ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็อันนี้หนักแล้วเขาก็มองว่า เออมันเป็นเกมต่อสู้ที่มีแฟนแฟนๆบางกลุ่ม ไปให้ความสนใจกับเรื่องหน้าอกหน้าใจมากเกินไปเนี่ยคือภาพลักษณ์เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง Sexy ไปซะส่วนใหญ่นะสำหรับแฟนทั่วๆไปนะฮะ สำหรับซีรีส์ Dead or Alive เนี่ยถ้ามีภาคเจ็ดนะครับ และถ้าอยากกลับเข้าสู่วงการ e-sport แล้วผมว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าภาคหกนี้ก็มีแข่งอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าพวกคุณก็ต้องไป clean ตัวเองให้มันดีนะฮะแล้วก็ พยายามหาจุดกึ่งกลางความ balance ระหว่างเรื่องความ Sexy เพื่อเอาใจแฟนคลับนะฮะกับ การ ทำตัวเองให้เหมาะสมกับการที่จะออกอากาศในฐานะเกม e-sport นะก็คือไปหาจุดตรงนี้จุดสมดุลตรงนี้ให้มันดีให้มันเจอฮะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรเพี้ยนๆบนเวทีอีกนะฮะอันเนี้ยคือทำให้ตัวเองตายแบบโอ้โหฆ่าตัวตายแบบง่ายๆเลยฮะไอเรื่องการแสดงบนเวทีเนี่ย ก็เป็นซีรีส์ที่น่าเสียดายนะฮะสำหรับ Dead or Alive เนี่ยคือถ้ามันจบที่ภาคหกหรือว่า มันกลับไปเป็นเกมที่เน้น service แล้วก็ไม่ได้จริงจังกับการสร้างเกมมาเพื่อแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ในในมุมมองของคนที่อยู่ใน Fighting Game Community แบบผมนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะเพราะว่า เราก็อยากลองเล่นเกม Fighting ที่มีคุณภาพสูงๆเนี่ยหลายๆเกมใช่ไหมครับ ก็ Dead or Alive เองก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมเองก็คาดหวังนะว่ามันจะกลับมาได้ในฐานะของ อ่า e-sport Fighting เบอร์ต้นๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็น เหตุการณ์ที่เก่าแล้วนะฮะหลายปีแล้วแต่ก็เอามาเล่าให้ฟังครับเพราะว่าเผื่อไว้นะเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะเพราะคนตามช่องผมนี่มีมีหลากหลายนะครับแล้วก็คนใน community เนี่ย น่าจะเป็นส่วนน้อยนะไอไอคนคนคนใน community เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่คนนอก commu เนี่ยคงจะไม่รู้นะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าชอบถ้าใช่ก็กดถูกใจกดแชร์ได้นะฮะก็ผมย้ายกดนะฮะเพราะว่ามันจะได้มีคนดูเยอะนะครับ